สิ่งแรกที่เราต้องทำเพื่อโกอึนก็คือการทำให้วิดีโอที่ทำให้อันจองอึนพี่สาวของเธอต้องตายจากไปหายสาบสูญไปจากโลกนี้ให้ได้เราต้องลบมันทิ้งให้หมดไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอแอบถ่ายจองอึน เพราะว่าทุกๆวิดีโอในนั้น คือชีวิตของคนหนึ่งคน
ลบข้อมูลทั้งหมดใช่หรือไม่ ลบข้อมูลทั้งหมดใช่หรือไม่ ลบ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะฮะเออคอมพิวเตอร์เป็นอะไรไปอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้
ฮะยังไง
ไม่นะ
อะไรงง
อะไรกันเนี่ย
เออ
ของคุณใช้ได้ไหม ของฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นแค่ของฉันเหรอ
นั่นไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยงง
ทำไมอะ
เฮ้ยแค่ของฉันหรือเปล่าวะ
ไม่ฉันด้วยฉันด้วย
นี่สิโอ๊ยตายแล้วคอมพิวเตอร์ฉันรวนหมดเลยเนี่ย
หัวหน้าคะเรามีปัญหาแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ทำไมเป็นแบบเนี้ย
อะไรอะ
แย่แล้วค่ะ
ฮะ
มีอะไร
บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย
ข้อมูลถูกลบตลอดเวลาเลยค่ะ
เฮ้ย
อ้อ
อะไรวะ
ตายแล้ว
ใช่ไหมเป็นเหมือนกันปะ
เกิดอะไรขึ้น
แบบนี้ล่ะ
ได้ยังไงไวรัสเหรอ
ทำยังไงกันดีอะ
เป็นแบบ
แย่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี้ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นวะใครเล่นตลกอะไรวะเนี่ย
ข้อมูลหายหมดเลยอะ
บ้าไปแล้วอะ
พังหมดพังหมดงี้
เรื่อยๆเลยอะ
บ้าแล้ว
เฮ้ย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้อะ
โถ่ยอะไรเนี่ย
นี่วิดีโอทั้งหมดกำลังถูกลบนะ
แล้วไงดีล่ะเนี่ย
แย่แล้วค่ะ
เนี่ยดูดิ อ้าวแล้วทำยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้า แก้ไงอะ
ทำยังไงดีคะเนี่ย
ทั้งหมดกำลังถูกลบอะ
ให้ตายเธออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
ใช่
นี่ฉันเอง เริ่มปฏิบัติการรับมือเร็วเข้า โอเค เรียบร้อย เลิกประสาทเสียสักที ทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จภายในเช้านี้นะ ลุยกันต่อไป ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผมลบไปแล้วจริงๆนะครับเช็คเซิร์ฟเวอร์แล้วด้วยอะ
มะเร็งโผล่มาเรื่อยๆถึงจะกำจัดทิ้งไปแล้ว เราต้องถอนรากถอนโคนให้ได้เพื่อไม่ให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก แน่ใจนะ ว่าพวกนั้นไม่รู้ว่าคุณตั้งใจจะลบฐานข้อมูลทั้งหมดทิ้งไป